มันซอย
ว้ายคนละทวีปเล่นบอกกูไปซอยมันน่ะ
เห็นหัว
มึงนะ
กูยิงอยู่เขาปังปังปังอยู่เอ็มมาใส่กูสั่นกูแล้วกูตายแล้ว
เอาหมูนะแม่ นี่ยัง
โอ้ย กูเรียนไปคนละจุ่มกันซุปต้องไปหาบ้านคนละหลังก่อน
ผมจะมาเว้าอันมันฮอดเวลาบุกกันแล้วมันเหลือแค่สิบสองตัวนึง
หาปืน เอากูเรียนอ้อมกูต้องเล่นอ้อมเนี่ย
ยังสิไปหาของอีกอยู่
ไม่คิดสิหาของกินมาที่สุดท้าย
เออ เหลืออยู่อันสิบสองตัวแล้วไง
ป้าเถอะสี่สิบแปดวิมันก็โดนแฮะ อืมกูข้างอะไรนะจอกู สี่สิบแปดวิก็อยู่ อืมมันทันนับบ่มันคือโดดเอาสู้
เออเดี๋ยวพาโดด
กูทันโดดปะ
เดี๋ยวก็พาโดด
ข่อยก็บักเบอร์หนึ่งมันก็เลยลุ่มชาร์จซอยกันอยู่ บักเยี่ยมก็บักเน่าบักเน่าก็หาเอาปืน บักเยี่ยมก็แล่นเรียนอยู่
กูหน้าจอเขากระโดดปะโดดดู
เออ
อืมกูกระโดด
หาเอาปืนลุ่มแล่นอ้อมเส้นเรียนอยู่
เดี๋ยวก็โดด
ข้างอยู่
อืม แล้วก็โหลด ของกูก็เป็นเนื้อกันทางเดียว
ข่อยลุ่มซาดอยู่ หนวดเขาขึ้นมาเบิ่งหมู่อย่างอยู่หม้องเก่า
นี่เขาโดดออกของแล้วกูทันได้โดดอยู่ เป็นยังอีกล่ะ
นั่นแหละมึงอย่าไปแต่ผู้เดียว
นี่เนาะ
ตั้งแต่โทรศัพท์ยังบ่ เห็นใจนำอยู่ว่า
เดโดดแล้ว หายกูเพิ่งโดด
เออแต่โทรศัพท์ยังบ่เห็นใจนั่นนะ มาโลดนั่นน่ะแป๊บๆเบอร์ใดเบอร์หนึ่งบ่ลูกซองนำคอน่ะ เบอร์หนึ่งใส่เบอร์หนึ่ง
นะห้องกลางนี่
ย่านบ่ลูกซองเนี่ยซองเจ็ดนัดยิงไกลสบายเลย
แม่งบอกกูเขาหาปืนกันเบิดแล้วกูยังไม่ได้หาเรียนหาอยู่
เออมาหาเอาบ่มีดอกปืนน่ะ
โอ้ย ข้างโดดทำไม
แต่ ตั้งแต่กูก็มีแต่ลูกซองนี่ มาลงมารอบนี้ปืนอยู่สิได้เท่า ปืน เปลี่ยนปืนเออมีโตมีโต
ตัวสร้างบุ้ยลูกปืน นี่นะสู้
ไป
เมื่อกูเห็นกล้องแล้วมึงกูกล้องนี่ก็ได้ปะเปิดกล้องลูกพี่ อาวุธนี่โอ้ยมียา ห้ามเอ้ยกล้องเบิดทั้งดี เอ้ยกระเป๋าเอาไปนึง
เนี่ยปืนจานปืนยากเลยบัดนี้ ไปหาสไนเปอร์ก่อน เลยบ่ได้ใส่เลยสไนเปอร์กู หัวตะได้ อ่ามันนี่
มาปืนนะมาถือปืนก่อน ลูกกระสุนมีได้ ยังไงโอ้ยได้สิบลูกแล้วมั้งพอละเท่านี้ ได้ผล
ตาของตา เนี่ยมาเอาปัวสอง
โอ้ยกูได้ เนี่ยเอ้ย
แม่งปืนจานเพียบเลยว่ะ ปืนจานเลยยิ่งแม่น
อ่าจัดการเองลูกอ่ะเออเนี่ยเออ
ยิ่งไกลๆว่านี่
เออลูกอะมาว้าว สู้สิว่ากูโม่ฮะเนี่ยกูเอาเท่แล้ว หมวกขันว่ามีอ่ะหมวกอ่ะ ใส่กล้องใส่ มามาเก็บเบิด ลูกยางมาเออมา มามามา เออแล้วยิงเลยชัว
เสียปืนมือ อ้าวแล้วกระเป๋ากูนี่
เอา มาสายกูก็อดแล้ว
เอ้ ย
บอกซัวลูกนี้อยากกูแล้ว
ลาปืนน่ะเก็บเอา ปืนซี่ นี่ได้ลูกแดงมาเอา ปืนกูกระตุ้ย
หยุด หยุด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 กระตุ้น
เสียลูกแดงด้วย
เออเออเออ เอาลูกแดงมาเอง
ปืนยังเก่า
ระเบิดกันตัว
เป็นปืนเป็นปืนลูกแดงหมดเลย
ทดสอบไปซื้อ ลูกก็ได้ตัวลูกแดงมา เปลี่ยนปืน ลูกกระสุนมาครับ เปิดมันกล้องด้วยโอ้ยกล้องพันเปลี่ยนกล้อง เอากล้องติดตัวได้ปะกล้องไม่ติดหรอวะ เอ้ยติดแล้วพันเอาย่อ เปิดได้แล้วเนี่ย เปิดโอ้ยพัน ใส่ใส่ใต้พันวะ บ้านนี้ใต้พันอ่ะกูเขาเอง โอ้สู้เขาไปแล้ววะสู้ ว่าอยู่
มีกล่องมา เดินกระเป๋าเดี๋ยวโอ้ นั่นน่ะกระเป๋าพยาบาลเก็บเอาไว้ข้างหลังนี่น่ะ ข้างหลังนี่
สอบปืนทดสอบปืน เบอร์สอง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 มาเจ็บ
โอ้ ค่อยๆเลย
โอ้ยกระจอก เห็นเห็นเห็นยิงกูอยู่เนี่ย
Marked a location.
ไหน
เดี๋ยวต้องเข้า นั่นกูถึงยิงแล้วบาดเจ็บแล้วมันไรเฟิลมันยิงว่าหมองนึงเนี่ยนะ
โอ้โอ้เอาเนี่ยโอ้ ตัวเดียว
มันยิงกูซะอ่ะตายแล้วแล้วมาหากูแล้วนะ
อายุกับเฮียมันน่ะน้ำมัน
กูตายแล้ว บักเดียวเซมีตัวสองสามบักกูน่ะ
เอามันไหม บักเดียว
ไรเฟิลยิงใส่บูมันยิงใส่กูน่ะ
อันนั้นนั่นนั่นมันอยู่หั่นน่ะ
Marked a location.
ยิงกันไหมโอ้ โอ้
โอ้ตายแล้ว
โอ้เจ็บอีก
เก็บอยู่กันอยู่พุ่น
โอ้ยเบอร์สามคนละซีกเลย
เขาออกนะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรียนไปเห็นมันขาตายก่อนค่อยออก
นี่ยังไม่ขา
ซ้ำย้ำนักซีเออ
เปิดก็บอกแล้วเปิดเฉย
เดี๋ยวเบอร์ตั้งแต่ตายแล้วเลย
มันร้อนลงหน่อย เปิดให้มันขามัน ไม่คิ้ว ร้อนลงไหล
อยู่อยู่กองน้ำเอ็มเนี่ยนะ
มันมุดมุดน้ำตายแล้วมันมีน้ำตาย
มีสองตัวมันยิงไรเฟิลไม่ใส่บุ
ตัวเดียวกูเห็นตัวเดียวเลย
มึงอะเบาตัวบักมึงอะยิงกูเรียกมันมันไม่ได้ยิงกูอี
เออเลย กูเราเรียนไปหุ่นเลย
แต่บอกไรเฟิลมันยิงใส่บุยิงกูตับตับอยู่
เออสู้น่ะภาษาเทละโต ของกูเทละซีพุ่นน่ะยังบ่ปากอยู่
เจอซีแบบเมื่อซอยโมถึงตัวเดียวกันตาตัวเดียว
เดียวกันขาห้ามึงหยัง แล่นลงมาจาก